คุณนุ้ย แน่ใจไหมคะ ว่าเตาไมโครเวฟเครื่องนี้ไม่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารั่วออกมาค่ะ
นั่นน่ะสิคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะว่าไมโครเวฟที่เราใช้อุ่นอาหารอยู่ทุกวันนี้ มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารั่วออกมาหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเราไปทดสอบที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กันดีกว่าค่ะ
อ่า เดี๋ยวต้องน้ำไปเตรียมทดสอบเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องๆ คะ และตอนนี้นะคะ พี่นุ้ยก็อยู่กับคุณสาธิตาปานขวัญหรือว่าพี่ตุ๊กตาค่ะ
ค่ะ
นักฟิสิกส์รังสีชำนาญการกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วล่ะค่ะ พี่ตุ๊กตาคะนุ้ยเห็นกำลังยุ่งๆทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมที่จะทดสอบคลื่นรั่วจากเตาไมโครเวฟค่ะ
โอ้ดีเลยค่ะนุ้ยกำลังอยากจะมาปรึกษาพี่ตุ๊กตาเรื่องนี้พอดีเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะมีการทดสอบพวกการรั่วของคลื่นไมโครเวฟนะคะนุ้ยต้องถามก่อนว่าในส่วนของการทำงานของไมโครเวฟเนี่ยมันมีหลักการยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะที่ตัวเตาไมโครเวฟนี่นะคะจะมีแหล่งกำเนิดคลื่นก็คือแมกนีตรอนนะคะถ้าเกิดว่าเราเปิดเครื่องให้ทำงานเนี่ยค่ะก็จะมีคลื่นไมโครเวฟอยู่ภายในตัว
ค่ะ ค่ะ อ
เตาค่ะ
ื ม
ตัวคลื่นเนี่ยนะคะเมื่อวิ่งผ่านเนี่ยนะคะมันจะทำให้โมเลกุลของน้ำในอาหารสั่นทำให้เกิดความร้อนขึ้นค่ะ
อืม
ความร้อนนั่นเองที่ทำให้อาหารสุกหรืออุ่นขึ้นมาค่ะ
ค่ะบางครั้งเนี่ยถ้าเราจะเอาอาหารเข้าไปอุ่นแล้ว
อือหือ
เราต้องเลือกไหมคะว่าจะใช้ภาชนะอะไรเพราะบางอย่างเขาบอกว่าต้องระวังอย่างพลาสติกหรือว่าอะไรแบบนี้อาจจะใช้ไม่ได้
อ๋อ ค่ะ ทั่วไปก็จะเป็นตัวเซรามิกใช่ไหมคะแต่ว่าเซรามิกเนี้ยต้องระวังด้วยค่ะว่ามันมีสีเคลือบหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเคลือบตัวที่มันเป็นโลหะมันก็เกิดการสะท้อนของคลื่นได้พลาสติกเนี่ยค่ะก็จะต้องเป็นพลาสติกที่ทนความร้อนได้เป็นโพลีโพรพิลีนอย่างนี้นะคะก็จะสามารถทนความร้อนได้เป็นไมโครเวฟเกรดขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่ตุ๊กตาคะและอย่างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาในไมโครเวฟเนี่ยค่ะมันมีความถี่แค่ไหนคะ
ค่ะ ถ้าเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ใช้กับเตาไมโครเวฟเนี่ยจะมีความถี่ 2,450 เมกะเฮิรตซ์นะคะ
อ๋อ
ซึ่งจะ ทำให้ มันมีการสั่นถึง
ค่ะ
2,450 ล้านครั้งในเวลา 1 วินาทีเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะแล้วก็ทำให้อาหารที่เรานำเข้าไปอุ่นมันร้อนหรือว่าสุกนั่นเอง
ร้อน ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วในการทดสอบการรั่วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากเตาไมโครเวฟนี่เราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างคะพี่ตุ๊กตา
ค่ะมาดูด้านนี้เลยค่ะก็ง่ายๆนะคะก็จะนำน้ำใส่ภาชนะจริงๆแล้วเป็นที่เอาเข้าไมโครเวฟได้นะแล้วก็มีเครื่องไมโครเวฟ
ค่ะ
survey meter นะคะสำหรับวัดคลื่นไมโครเวฟจำเพาะ
เรียกว่า survey meter
ที่ความถี่ 2,450 เมกะเฮิรตซ์เลยค่ะ
โอเค ค่ะ
ค่ะ
สองอย่างเท่านั้นเอง
ใช่แล้วค่ะ
เท่านี้เราก็เตรียมที่จะทดสอบการรั่วของคลื่นไมโครเวฟได้แล้ว
ได้ค่ะ
แล้วขั้นตอนเป็นยังไงคะพี่ตุ๊กตา
เดี๋ยวพี่ให้น้องมาช่วยในการสาธิตนะคะอย่างแรกนะคะนำ น้ำหรือที่เราเรียกว่าเป็นการจำลองเป็นอาหารเนี่ยนะคะใส่ไปในตัวเตานะคะตั้งที่โหมดไฮนะคะแล้วก็
ค่ะ ก็คือสูงสุดเลย
ใช่ค่ะจะวัด
ค่ะ
นะคะที่รอบตัวเตาทั้ง6ด้านเลยนะคะแล้วก็มาอ่านค่าว่ามีค่าขึ้นหรือเปล่าตรงนี้เต็มสเกลอยู่ที่2มิลลิวัตต์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราอ่านได้แค่ 0.05 ประมาณค่ะใช่
อ๋อซึ่งอย่างที่บอกว่าอาจจะไม่เกินค่ะ
ไม่เกิน5 มิลลิวัตต์ ค่ะตามมาตรฐานเป็นไมโครเวฟที่ใช้ในบ้านค่ะ ด้านหน้า
เราจะทำแบบนี้ทุกด้านเลย
ใช่ค่ะด้านหนึ่ง9จุดค่ะ
สำหรับการทดสอบไมโครเวฟเครื่องนี้ผลเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อกี้เราอ่านที่เต็มสเกลเป็น2มิลลิวัตต์ต่อตารางเซนติเมตรนะคะ
ค่ะ
มากที่สุดแค่ตรงนี้เองค่ะ 0.1
ก็คือจุดตรงกลางของไมโครเวฟที่เราทดสอ้บ
ใช่แล วค่ะ 0.1 มิลลิวัตต์ต่อตารางเซนติเมตร
ค่ะ
เครื่องนี้ก็ปลอดภัยดีค่ะ
ปลอดภัยเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ก็ได้เห็นไปแล้วนะคะว่าจากผลการทดสอบไมโครเวฟเครื่องนี้ปลอดภัยตามมาตรฐานของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมค่ะ วันนี้เชื่อว่าน้องๆได้รับความรู้นะคะ แล้วก็ยังได้รับคำแนะนำจากพี่ตุ๊กตาด้วย ว่าเราจะเลือกใช้ภาชนะยังไงให้ปลอดภัยในการใช้ไมโครเวฟแล้วก็วิธีการใช้งานที่ถูกต้องอีกด้วยนะคะและถ้าน้องๆสนใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะนำไมโครเวฟที่บ้านมาทำการทดสอบแบบพี่นุ้ยวันนี้บ้างก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ค่ะ นำมาที่สำนักรังสีและเครื่องมือแพทย์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้เลยค่ะ
ค่ะมาพบกับพี่ตุ๊กตาได้นะคะ แล้วก็ได้ทำการทดสอบแบบที่พี่นุ้ยทำในวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอขอบคุณพี่ตุ๊กตามากๆเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ